รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เทศบาลทำดีเพื่อพ่อ สนับสนุนโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการเทศบาลทำดีเพื่อพ่อวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บรรยากาศยามเช้านะครับ เห็นด้านหลังผมนี่นะฮะยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะครับ มีต้นมะพร้าวนะครับ เป็นชุมชนเล็ก ๆนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับมีความน่าสนใจแน่นอนเลยนะครับ ที่นี่นะครับก็คืออำเภอบางคนทีนะครับตำบลบางกระบือนะครับ ผมอยู่ที่เทศบาลตำบลบางกระบือนะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่แน่นอนครับ ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางกระบือนะครับนายกสมจิตรัตดาวันนะครับนายกสวัสดีอีกครั้งครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปดึงตัวมาจากด้านบนห้องทำงานนายกเลยนะครับผม
ครับผม ด้วยความยินดีครับ
เป็นชุมชนเล็ก ๆ ที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
426 ตารางกิโลเมตรด้วยกัน 1,900 กว่าไร่
อ๋อครับผม
พื้นที่ครับ
ครับผมแล้ว
ประชากรก็ประมาณ 1,900 กว่าคน
ถือว่าเป็นชุมชนไม่ใหญ่นักนะครับ
ครับผมเป็นชนบทที่แท้จริงครับ
ชน ประชากรนี่ประกอบอาชีพอะไรครับนายก
ส่วนใหญ่ 90% ประกอบอาชีพทำสวนตาลมะพร้าว
ครับผม
นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ทำน้ำตาลมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิม
ครับ เพราะว่านี่ชื่อดังเลยน้ำตาลมะพร้าวนี่นะฮะดังมากๆเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวต้องให้ท่านนายกพาไปด้วยนะครับผมการทำงานของทางเทศบาลล่ะครับมีการบริหารจัดการยังไงบ้างครับนายก
ครับผม ครับผม การบริหารของเทศบาลตอนนี้เน้นหนักในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ
ครับ ครับผม
สิ่งแรกก็คือการ ปรับปรุงโครงสร้างของบุคลากรในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นเราก็ต้องมาทำงานร่วมกันนะครับส่วนที่สองก็เรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชน
ครับ ครับนายก
ครับเรื่องว่าในเรื่องของคุณภาพชีวิตให้มีอยู่ดีกินดีนะครับแล้วก็มีความสุขกันทุกครัวเรือนนะครับแล้วก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำหรือว่า สิ่งแวดล้อมก็ยังให้คงสภาพเดิมไว้นะครับ
ครับ ครับผมในสำนักงานเทศบาลนี้มีการแบ่งสัดส่วนกี่แผนกกี่ยังไงครับที่เราอยู่นะครับ
ก็มีการทำงานในเรื่องของฝ่ายบริหาร
ครับ
ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ของท้องที่
ครับผม
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับทำงานในเรื่องของเอกสารเรื่องของการประสานงานกับทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆ
ครับผม ครับ อ๋อครับ
ซึ่งเป็น เครือข่ายภาคีร่วมกันนะครับในการทำงาน
ครับผม
ขององค์กรต่างๆนะครับ
ครับในนี้ก็จะมีทั้งกองคลังมีทั้งกองครบเลยปะครับผม
ครับครบแล้วครับ
อ๋อ
หน้าที่ของแต่ละฝ่ายนะครับในการทำงานนะครับซึ่งเป็นส่วนของทางราชการที่กำหนดออกมานะครับว่ามีตัวใดบ้างส่วนการคลังส่วนสำนัก
ครับ ครับ
ปลัด
อืมครับผม
นะครับแล้วก็ปลัดแล้วก็กองช่างกองสาธารณสุขพร้อมเลยนะครับ
อืมครับผมนี่นะฮะเห็นผมเข้ามานะครับถือว่าเป็นเทศบาลที่ไม่ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าแต่ละกองนี้ครบครันเลยนะครับในเทศบาลนะครับผมแล้วเดี๋ยวต้องถามนายกก่อนเพราะว่าที่ผ่านมานี่นะฮะอย่างสงกรานต์ที่ผ่านมานี่
ครับผม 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 ครับ
เห็นมีโครงการดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับประเพณีของผู้สูงอายุด้วยโครงการที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
คำว่าวัฒนธร รมนะครับก็เป็น ขนบธรรมเนียมที่ยึดถือกันมานานแล้วนะครับที่ว่าจะต้องมีการสืบทอดกันต่อไป
ครับ ครับ
รากเหง้าของท้องถิ่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะ
ครับ
ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาเป็นมีการจัดกิจกรรมยังไงบ้างครับโครงการนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
มีครับมีการจัด กิจกรรมของผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับแล้วก็กิจกรรมของกีฬาพื้นบ้าน กีฬาในชุมชนแต่ละหมู่ก็จัดกัน
ครับ สงกรานต์ที่ผ่านมานี่มีในเรื่องของอุบัติเหตุเป็นไงบ้างครับนายก
เรื่องอุบัติเหตุนั้นเราก็ตั้งจุดอปพล
ครับผม
นะครับป้องกันภัย อุบัติเหตุต่างๆตามโครงการของรัฐบาล
ครับ ครับ
ครับเราก็ทำสนองนโยบายแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็
ครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่
ไม่มีอุบัติเหตุของ
ช่วยลดอุบัติเหตุเลยนะฮะอ๋อครับผมครับนี่นะฮะแล้ว
ครับผม
จุดสำคัญนะครับที่วันนี้นะฮะโอ้โหถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นอาชีพอย่างที่นายกบอกมานะครับเป็นอาชีพที่ ชาวบางกระบือนะฮะได้ทำมานานแล้วแล้วก็ชาวสมุทรสงคราม
ครับ
ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเลยนั่นก็คืออะไรนะฮะนายก
น้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาล มะพร้าวงั้นวันนี้นายกต้องพาผมไปลงพื้นที่ไปดูแล้วนะฮะว่ามีการทำกันยังไงนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมที่เก่าแก่เลยนะครับของชาวสมุทรสงครามนะครับงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปลงพื้นที่กันครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ ครับผม ครับยินดีครับ
เทศบาล ทำดีเพื่อพ่อ
สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยเราก่อตั้งขึ้นมา 50 กว่าปีครับทำงานเพื่อเทศบาลทั้งประเทศด้วยความจริงใจเพื่อให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงทั้งด้านคุณภาพชีวิตโครงสร้างพื้นฐานต้องการให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นพัฒนาเทศบาลของตัวเองเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย คือผู้สรรสร้างเทศบาลไทย ก้าวสู่มาตรฐานท้องถิ่นสากลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการเทศบาลทำดีเพื่อพ่อนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่น การมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยเราก่อตั้งขึ้นมา 50 กว่าปีครับทำงานเพื่อเทศบาลทั้งประเทศด้วยความจริงใจ เพื่อให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง ทั้งด้านคุณภาพชีวิต โครงสร้างพื้นฐาน ต้องการให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นพัฒนาเทศบาลของตัวเอง เพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย คือผู้สรรสร้างเทศบาลไทย ก้าวสู่มาตรฐานท้องถิ่นสากลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการเทศบาลทำดีเพื่อพ่อนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่น การมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
เทศบาลทำดีเพื่อพ่อ สนับสนุนโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
โอ้โหอลังการมากๆเลยนะครับผมโอ้ นี่เจ้าของใช่ไหมครับผม
อ้าว ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพโรจน์ครับโอ้ยสวัสดีครับวันนี้ไม่ได้มา
อ๋อนี่นะฮะ นี่คือ
กลับมาที่มาครับ
คุณไพโรจน์เจ้าของนะครับผมโอ้โหครับผมครับนี่กำลังทำน้ำตาลอยู่
เจ้าของครับ
กำลังทำอยู่เลยครับเนี่ยสดๆเลยครับ
เลยนะฮะได้ครับผม เดี๋ยวต้องได้คุยกับพี่ไพโรจน์ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเดี๋ยวคุยกับนายกกันต่อก่อนนะครับผมช่วงที่2ของรายการแล้วตอนนี้นายกพาผมมาที่จุดไหนครับ
ครับผม จุด ทำน้ำตาลมะพร้าวของตำบลบางกระบือครับซึ่งเป็นแหล่งที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับก็
อืม อ๋อ ครับผมแล้วในของบางกระบือนี่มีอยู่หลายจุดไหมครับ
เหลือน้อยแล้วครับเหลือประมาณสัก30-40
อืม
เตาได้ฮะ
อ๋อครับผมแต่ว่าที่ของพี่ไพโรจน์นี่ก็คือเป็นที่ใหญ่เลยนะฮะศูนย์รวมเลยนะครับของบางกระบือเลยนะครับผมครับเดี๋ยวต้องมาถามนายกแล้วฮะว่าที่มาของน้ำตาลมะพร้าวหรือว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับ
เป็นศูนย์รวมของตำบลครับผม ครับผม ก็มีขั้นตอนหลายส่วนด้วยกันเริ่มจากคนที่
เริ่มจาก ครับ
เป็นชาวบ้านหรือว่าเจ้าของนี่ต้องไปปีนขึ้นต้นมะพร้าวแล้วก็ไป
อืม
ปาดจันมะพร้าวนะครับ
จันมะพร้าวนี่คือ
จันของที่ออกส่วนของดอก
ส่วนไหนครับ
นะครับแล้วก็
อืมครับผม
ต้องปาดออกทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นครับถึงได้ผลเป็นน้ำตาลมะพร้าว
ครับ อ๋อ ครับผม อ๋อฮะ
หลังจากนั้นแล้วก็มา ทำการกรองให้สะอาดแล้วก็มาต้มเนี่ยดังที่เห็นนี่นะครับ
ครับ ต้มแบบที่ขั้นตอนนี้ฮะที่ต้มอยู่นี่นะครับผมครับ
ครับดังที่เห็นนะครับผม เคี่ยวจนฝ่าจากงวดเป็นเนื้อน้ำตาลแท้ๆ
จนเป็นเนื้อเหนียวๆเลยเหรอครับผมใช้เวลานานไหมฮะอย่างนี้
ครับผม ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
โอ้นี่นะครับโอ้โหเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะฮะ
2 ชั่วโมงเนี่ยครับ นี่แหละครับ
ส่วนนี้นะฮะอ๋อ
ออกจากต้นมะพร้าวยอดส่วนยอดครับ
ส่วนยอดเลยนะครับแล้วเราต้องไปปาดส่วนนี้มาเหรอครับหรือว่า
ครับ เว ลา คนที่เขาชำนาญแล้วเขาจะรู้ว่าระยะไหนที่ เขาจะทำน้ำตาลได้เขาก็ปาดตรงนี้ออกครับแล้วน้ำตาลเนี่ยจะไหลตามนี้ออกมาเลยครับ
อืม อ๋อครับผม
ซึ่งแล้วก็มีภาชนะ รอ
ลองไว้อ่ะฮะอ๋อ
ครับผมครับผม แล้วก็ รวบรวมแล้วมา ใส่ กรองให้เรียบร้อยแล้วก็มาต้มตามขั้นตอนครับครับ
ครับ นำมาต้ม อุปกรณ์นี้ก็ เขาเรียกว่ามีดปาดเลยป่ะครับเนี่ยอันนี้นะฮะมีดนะครับนี่นะฮะ
มีดตาครับ อันนี้เป็นมีดที่เขาทำโดยเฉพาะเลยครับสำหรับปาดน้ำตาล
ครับผม อ๋อสำหรับปาดน้ำตาลเลยนะฮะครับผมเหล็กอย่างดีเลยนะฮะ
ต้องใช้เหล็กอย่างดีครับ เหล็กอย่างดีครับผม
กว่าจะมาเป็นน้ำตาลให้เราได้นี่นานไหมครับ
ก็ มันมีช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ครับ
เช้าก็เก็บไปรอบแล้วก็เนี่ยมา
แล้วก็มาทำต้มนะครับจนเคี่ยวจน
ครับ ครับ ช่วงเย็นก็อีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับ
อย่างช่วงนี้นะฮะโอ้โหช่วงนี้นะครับฝนตกน้อยมากๆเลยนะฮะแล้วก็แล้งมากๆนี่มีผลต่อการทำน้ำตาลไหมครับ
ครับผม มีผลมากทีเดียวเลยนะครับ อากาศนี้เป็นผลที่ทำให้น้ำตาลนี้มีผลพิษที่น้อยลงนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเกษตรกรนะครับซึ่งต้นไม้ต้นไร่ก็ท่านก็ทราบว่า
ครับ ครับ
ต้นไม้ต้องการน้ำ
ครับ
นะครับแต่จังหวัดสมุทรสงครามนี้นะครับก็เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ
ครับ
แหล่งธรรมชาติเยอะ ลำน้ำลำคลองท่านก็เห็นว่ามันมีสภาพสมบูรณ์กว่าที่อื่นนะครับถือว่าเป็นโชคดีของชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่มีแหล่งน้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติช่วงเดือน
ครับ ครับ ช่วง หน้าไหนครับ
ธันวามกราคมกุมภานี้หรือว่าอากาศเย็นๆหรือว่าน้ำ
อืม
สมบูรณ์
เป็นผลิตภัณฑ์แล้วนะฮะตรงนี้มีการส่งออกหรือว่ามีการยังไงบ้างครับนายก
ครับผม ในเมื่อมาเป็นผลผลิตแล้วนะครับของน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีพ่อค้ามารับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ บางทีเจ้าของเอาไปขายเองจำหน่ายเองครับอาจจะได้ราคากว่า
ครับ อืม
นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นบรรจุภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งตามห้างตามอะไรเนี่ยก็เป็น
ครับ
ปรับราคาให้มันดีขึ้นมานะครับ
ครับผม ครับอย่างจุดนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นโอ้โหที่เตานี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวก็ได้นะครับนายกครับเพราะว่าชาวไทยชาวต่างชาตินะครับก็จะมาเห็นกระบวนการทำน้ำตาลนะครับซึ่งหาดูได้ยากแล้วนะครับผมแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่แพงด้วยนะฮะราคาจากสวนเลยนะครับอย่างนี้นะฮะกลับไปด้วยนะครับผมโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็น
ครับผมได้ ราคาไม่แพง อันนี้เป็นของแท้ๆของชุมชนของตำบลบางบือนะครับ
ครับ บางกระบือเลยนะครับผมครับต้องให้ท่านนายกนะครับฝากถึงแต่ละชุมชนที่มีภูมิปัญญาชาวบ้านที่ควรอนุรักษ์ไว้ครับครับ
ครับผม ครับผม ก็อยากจะฝากถึง ชนรุ่นหลังนะครับว่า ทรัพยากรที่อยู่ในธรรมชาติของแต่ละชุมชนนั้นควรจะ อนุรักษ์เอาไว้ แล้วก็ให้รักษาสิ่งเหล่านั้นนะครับ ให้เป็นสมบัติของ ท้องถิ่นต่อไปนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับผมนี่นะครับผมแบบนี้นะฮะหาดูไม่ได้แล้วนะครับผมหาดูได้ยากมากนะครับถ้าเผื่อไม่ถ่ายทอดให้รุ่นหลังนะครับ
ครับผม ครับผม
เราก็จะไม่มี
ครับ
รุ่นเหลนรุ่นอะไรได้ดูกันอีกนะครับผมและในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับยังมีโครงการดีๆนะครับที่เทศบาลตำบลบางกระบือทำไว้อีกนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างครับครับ
ครับผม ครับผม
การปลูกมะพร้าวเนี่ยปลูกได้วิธีเดียวครับคือเพาะจากผลของเขา เพาะประมาณสัก2 เดือน เขาจะออกมาประมาณ1 คืบ เราก็จะไปเอาลงหลุมปลูกได้เลย ปลูกประมาณสัก3 ปี เขาจะออกดอกหรือเรียกจันทร์ หรือว่าชาวสวนเรียกงวงตาล มะพร้าวที่จะทำน้ำตาลทำได้ทุกพันธุ์ แต่ว่าพันธุ์ที่เขาทำกะทิลูกใหญ่ๆนั้นมันจะสูงไวก็จะไม่นิยมกัน เขาจะนิยมพันธุ์เล็กๆพันธุ์หนูซี่พันธุ์น้ำหอมอย่างเงี้ย จะนิยมทำเพราะมันสูงช้าและความหวานมันจะเยอะ ครับเวลาเราจะไปทำเราต้องดูดอกของข้าวหรือดอกหรืองวงเนี่ย ต้องไม่แก่เกินไปหรืออ่อนเกินไป ก็เอากลางๆแล้วเวลางวงก็ตั้งอย่างนี้นะครับเราจะต้องโน้มลงมาสัก4 วันจะลงมาอย่างนี้ ลงมาเราก็ต้องไปปอกเปลือกและเชือกมัดไม่งั้นงวงเขาจะแตกบานออกมา มัดมัดมัด แล้วก็เช้าเราจะต้องไปปาดสักประมาณ1 เซน แล้วเอากระบอกไปรองในกระบอกที่รองจะต้องมีไม้พยอมหรือไม้ตะเคียนใส่ลงไปไม้พวกนี้มันจะกันบูด ถ้าไม่ใส่ไม้พวกนี้เอามาเคี่ยวมันจะไม่แห้ง เพราะเวลายางไม้เขาออกมาโดนน้ำตาลมันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียยางไม้พวกนี้เป็นภูมิปัญญาไทยของคนโบราณเลย เวลาเราเย็น มันปลดหนูเช้าออกแล้วเย็นปาดลงอีกมือหนึ่งประมาณ1 เซน เย็นไปปาดเสร็จปลดเช้าวันละ2 มื้อ ได้ประมาณสักลิตรครึ่งต่อ1 ดอกต่อ1 วัน2 มื้อเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ต้องมากรองเอาไม้ตะเคียนไม้พยอมออกตรงที่จะมาเคี่ยวในเตาเนี่ยนะครับ เคี่ยว5 ลิตรเคี่ยวเป็นน้ำตาลแห้งได้ประมาณ1 กิโลกรัม5 ลิตรกระทะนึงก็ถ้าใส่ไฟแรงๆก็สักชั่วโมงครึ่ง ใส่กระทะละ80 ลิตรเคี่ยวประมาณชั่วโมงครึ่ง พอเคี่ยวเสร็จเราต้องมาตักฟองเนี่ยคล้ายๆเป็นยางเหมือนถ้าเราไม่ตักฟองสีสั้นมันจะไม่สวย น้ำตาล เวลาเรามาเคี่ยวเสร็จเราก็ต้องมาลงคนอย่างเงี้ย คนเพื่อระบายความร้อนเพื่อให้มันแข็งตัว ให้มันแข็งตัวสักประมาณสัก20 ถึง 15 นาทีถึง20 นาทีแต่หน้าหนาวอะน้ำตาลจะดีแล้วคนแห้งง่ายน้ำตาลจะอร่อยที่สุดคือฤดูหนาวแห้งแล้วเสร็จเราก็ไปหยอดใส่พิมพ์ครับพิมพ์แบบที่แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง ถ้าใส่ปีบเขาเรียกน้ำตาลปีบถ้าหยอดปึกเรียกน้ำตาลปึกแล้วแต่ภาชนะ ของผลิตภัณฑ์พวกนี้ เราควรอนุรักษ์ไว้ เพราะมันเป็นคนโบราณโบราณก็ทำมาให้รายได้เรามาเราโตมาก็เพราะ สิ่งอย่างนี้พวกน้ำตาลเนี่ยเราโตขึ้นมานี่ไม่รู้กี่รุ่นเลยพี่ ทำรายได้เราทำมีบ้านมีช่องมี เศรษฐกิจดีๆจังหวัดนี้เศรษฐกิจดีมาก คนจนน้อยก็คิดดีเพราะทำน้ำตาลเพราะน้ำตาลได้ทุกวัน ไม่ต้องไปนั่งพึ่งใครไม่ต้องอะไรพึ่งตัวเองได้เลย วิธีการทำน้ำตาล
เทศบาลทำดีเพื่อพ่อ
สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยเราก่อตั้งขึ้นมา 50 กว่าปีครับทำงานเพื่อเทศบาลทั้งประเทศด้วยความจริงใจเพื่อให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงทั้งด้านคุณภาพชีวิตโครงสร้างพื้นฐานต้องการให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นพัฒนาเทศบาลของตัวเองเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย คือผู้สรรสร้างเทศบาลไทย ก้าวสู่มาตรฐานท้องถิ่นสากลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการเทศบาลทำดีเพื่อพ่อนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่น การมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยเราก่อตั้งขึ้นมา 50 กว่าปีครับทำงานเพื่อเทศบาลทั้งประเทศด้วยความจริงใจเพื่อให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงทั้งด้านคุณภาพชีวิตโครงสร้างพื้นฐานต้องการให้เทศบาลทั้งประเทศนั้นพัฒนาเทศบาลของตัวเองเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย คือผู้สรรสร้างเทศบาลไทย ก้าวสู่มาตรฐานท้องถิ่นสากลครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการเทศบาลทำดีเพื่อพ่อนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่น การมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
เทศบาลทำดีเพื่อพ่อ สนับสนุนโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับโหผมอยู่บรรยากาศแบบไทยๆมากเลยนะครับด้านหลังเป็นบ้านทรงไทยแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่นะฮะนี่
ครับผม ครับผม
รุ่นคุณยายผมเลยนะครับผมนี่ยังมีให้เห็นอยู่โอ้โหผมว่านี่หายากแล้วนะฮะนี่เป็นเช่นหมากใช่ไหมครับนายกครับผม
ครับผม ใช่ใช่ฮะอันนี้เป็นเช่นหมาก
นี่สมัยก่อนเลยนะฮะ
ตั้งเดิมๆครับผม
นี่คุณยายยังเคี้ยวหมากอยู่เลยสมัยก่อนครับผมครับแล้วก็นี่
อายุนานแล้วครับอันนี้นานนะครับ เป็นกระต่าย
ไม่ค่อยเห็นเล่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับผมนี่กระต่ายผูกขูดมะพร้าวนะครับผม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ท่านนายกครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับในเรื่องของโครงการอื่นดีกว่าโครงการอื่นที่ทางเทศบาลตำบลบางกระบือทำนี่มีอะไรบ้างครับ
ครับผม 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 โครงการตอนนี้ก็เป็นโครงการที่ใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วนะครับซึ่งอันดับแรกนะครับ
ครับ
12 สิงหาก็จัดโครงการเตรียมโครงการไว้แล้วว่าที่จะทำเพื่อ โครงการของในหลวงพระราชินีโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมต่างๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะเริ่มโครงการแล้วครับ
ครับผมเป็นโครงการอะไรครับ
โครงการที่จะมาถวายพระพรแล้วก็ จัดกิจกรรมในการอนุรักษ์ทรัพยากร ธรรมชาติของ ตำบลนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็รักน้ำ รักคลองให้มีความสะอาดสมบูรณ์ครับผม
ครับ แล้วตรงนี้อย่างโครงการรักน้ำรักคลองนี้เป็นมีรายละเอียดหรือการดำเนินโครงการไงบ้างครับเป็นแบบไหนครับ
มีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องกันมานานแล้วนะครับหลายปีแล้วแล้วก็เป็นโครงการที่
ครับ
เน้นในเรื่องของความสะอาดของลำคลอง เมื่อปี2 ปีที่ผ่านมานั้นก็มี อธิบดีกรมการปกครองก็มาเปิดโครงการนี้ในตำบลบางกระบือนะครับ
ครับ อันนี้คือเรารักเกี่ยวกับรักป่ารักน้ำอะไรนี้คือเราต้องลอกคูคลองเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ลอกคูคลองนั้นเป็นโครงการที่ทำประจำอยู่แล้วแต่
รายละเอียด ครับ
การกำจัดผักตบชวาเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่ตอนนี้ก็ทำต่อเนื่องทุกเดือนนะครับ
อื ม ครับผม
ก็น้ำใสสะอาดนะครับ
แสดงว่าผักตบชวานี่คือเป็น
ปัญหาครับผมปัญหาครับผม
ปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมฮะของ
ของตำบลแล้วก็ทุกที่เลยนะเป็นปัญหาที่สำคัญ
ที่นี่ ครับ ครับผม
นะครับ
ครับแล้วอย่างโครงการที่เราทำเทิดไท้ ในหลวงนะครับมีโครงการอะไรบ้างครับ
โครงการถวายพระพรแล้วก็ การฝึกอบรม นั่งสมาธิ การจัดโครงการให้เยาวชน ได้รับความรู้ได้มีความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนด้วยครับ
อืมครับผมครับสมัครสมานสามัคคีกันนะครับผมคือเป็นคนไทยต้องรักกันนะครับผมครับ
ครับผม ครับผม ครับครับ
ครับแล้วสำหรับในเรื่องของการทำงานล่ะครับร่วมกับสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนี่นายก
คำว่าสันนิบาตเทศบาลของประเทศไทยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
นะครับคือว่าสันนิบาตคือการรวบรวม เทศบาลทุกตำบลทุกท้องที่ของประเทศไทยมารวมเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
เพื่อ ทำงานร่วมกันเป็นภาคีเครือข่ายขององค์กรต่างๆที่จะ
ครับ
ร่วมกันพัฒนาร่วมกัน ให้เกิดความเจริญของเทศบาลทุกท้องที่
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นเครื่องมือของ การเมืองนะครับคือว่าทำงานร่วมกัน
ครับ
กับภาคประชาชนภาครัฐบาลครับผม
อืมครับ ตรงนี้ทางท่านนายกก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมครับ
ครับผม
เป็นสมาชิกด้วยครับ
แล้วท้ายนี้นะฮะต้องให้ท่านนายกนะครับฝากอะไรกับท่านผู้ชมแล้วครับ
สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะฝากก็คือ ความจงรักภักดีต่อสถาบันนะครับ ซึ่งเป็นสถาบันหลักนะครับ ไม่ว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ เราต้องมีความจงรักภักดีต่อสถาบันนะครับก็ขอฝากไว้กับ อนุชนรุ่นหลังด้วยนะครับ แล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ แม้ตัวผมเองนะครับ ก็คงจะ ทำความดีเพื่อพ่อเพื่อแม่ของแผ่นดินนะครับ ครับคนในชุมชนนะครับ ไม่ว่าท้องที่ใดนะครับ ก็มีภูมิปัญญาของแต่ละท้องที่นะครับตำบลบางกระบือก็เหมือนกันนะครับ ก็มีการทำน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลัก ของตำบลนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ผมอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ไม่อยากจะให้สูญหายไปจากท้องที่ ของตำบลบางกระบือ นะครับ ตอนนี้ก็ ร่วมกันอนุรักษ์ ร่วมกัน พัฒนานะครับ โครงสร้างต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ มีการ ย้อนกลับถึงอดีตว่าเราเคยมีมาอย่างไร เราก็จะย้อนไปจุดนั้น แล้วก็อยากจะให้คนในท้องถิ่นนะครับ ไม่ทิ้งถิ่นฐานในท้องที่นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับทางรายการเทศบาลทำดีเพื่อพ่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางกระบือนะครับนายกสมจิตรัตดาวันด้วยนะครับผมนายกขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีครับ
วันนี้นะฮะต้องลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ นี่นะครับอย่างที่ท่านนายกบอกนะฮะภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนี้นะฮะต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับผมไม่งั้นนะฮะลูกหลานนะครับจะไม่มีให้ดูแล้วนะฮะอย่างที่เห็นอยู่นี่นะฮะอย่างเช่นหมากนี่นะฮะนี่ถ้าเผื่อ ไม่มีใครบอกลูกหลานหรือไม่มีให้เห็นนะครับก็นี่ถ้าเผื่อเด็กมาเจอตอนที่แบบว่าไม่มีใครอธิบายแล้วนี่ไม่รู้อะไรเลยนะครับผม
ครับครับ
นี่ไม่รู้นะฮะอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับผมอย่างนี้ไว้ทำอะไรแล้วก็นี่นะฮะ นี่สมัยก่อนคุณยาย
มาก ครับผม
เขียวเลยนะครับปากแดงเลยนะครับผมต้องมีปูนแบบนี้ด้วยนะฮะอธิบายให้เขานะฮะเด็กๆจะได้แบบว่าเฮ้ยอันนี้ยังไงยังไงเป็นมายังไงนะครับเรื่องราวในอดีตสำคัญครับ ครับวันนี้นะครับผมกับนายกต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ